ที่ทำการปกครองอำเภอมัญจาคีรี ได้ดำเนินการศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center หรือ GECC ตามนโยบายของกรมการปกครอง เพื่อยกระดับการให้บริการประชาชน โดยพัฒนาและปรับปรุงการให้บริการ เป็นศูนย์ให้บริการประสิทธิภาพสูง ยกระดับงานบริการภาครัฐ มุ่งสู่มาตรฐานสากลด้วยแนวคิดสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย ทุกที่ทุกเวลา เพื่อประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียม
เป้าหมายในการพัฒนาศูนย์ราชการสะดวกของที่ทำการปกครองอำเภอมัญจาคีรีของเรา ก็คือการเป็นศูนย์กลางการให้บริการภาครัฐที่ทันสมัย สะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงง่าย มีความเสมอภาค ความเท่าเทียม และเป็นธรรมในการให้บริการ มีการลดขั้นตอนและระยะเวลาในการให้บริการแก่พี่น้องประชาชน เราเน้นหนักในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยี AI ซึ่งมาเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพในการให้บริการประชาชน และที่สำคัญเราได้พัฒนาบุคลากรในเรื่องของความเชี่ยวชาญ และจิตใจในการให้บริการ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่พี่น้องประชาชนผู้มารับบริการณที่ทำการปกครองอำเภอมัญจาคีรีของเราครับ
ที่ทำการปกครองอำเภอมัญจาคีรี ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลกุดเค้า อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น มีขนส่งสาธารณะเข้าถึงสะดวกสบายต่อประชาชน โดยที่ทำการปกครองอำเภอมัญจาคีรี ได้ปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อให้ประชาชนเข้ารับบริการสะดวก ด้วยที่จอดรถจักรยานยนต์และที่จอดรถยนต์ที่กว้างขวางเพียงพอ มีป้ายบอกทางที่ชัดเจน มีพื้นที่สีเขียวภายนอกอาคารเอื้อต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน มีการอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ ด้วยที่จอดรถเฉพาะ ทางลาด รถเข็น ช่องทางพิเศษในการรับบริการ และห้องน้ำผู้พิการ รวมถึงได้ติดตั้งกริ่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไว้ที่จอดรถ และห้องน้ำสำหรับผู้พิการ เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ผู้พิการสามารถกดกริ่งเพื่อให้แจ้งกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ที่เข้าเวรณจุดบริการประชาชนรับทราบได้ ที่ทำการปกครองอำเภอมัญจาคีรี ได้มีการส่งเสริมกิจกรรมรักโลกด้วยการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ใช้เป็นพลังงานทดแทนตามนโยบายของกรมการปกครอง มีมาตรการให้บุคลากรเปิดปิดไฟ แอร์ และคอมพิวเตอร์เป็นเวลา เพื่อประหยัดค่าไฟฟ้า มีระบบคัดแยกขยะและจัดเก็บที่เป็นระเบียบด้วยจุดคัดแยกขยะตามประเภท ได้แก่ ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล ขยะอินทรีย์ และขยะอันตราย ซึ่งขยะแต่ละประเภทสามารถนำไปใช้ประโยชน์และต่อยอดได้ เช่นการใช้ซ้ำ Reuse กระดาษที่ใช้เพียงหน้าเดียว เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของวัสดุ พร้อมทั้งได้ส่งเสริมกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ได้แก่ กิจกรรม 1 คน 1 ถุงผ้า เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก และเป็นการลดภาวะโลกร้อนอีกด้วย ที่ทำการปกครองอำเภอมัญจาคีรีได้ดำเนินการสำรวจความต้องการของประชาชน ผ่านแบบสอบถามจากผู้รับบริการจำนวน 1,048 คน และรับฟังความคิดเห็นจากบุคลากรภายใน เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนาการให้บริการดังนี้ 1. การพัฒนาการให้บริการกลุ่มงานทะเบียนและบัตร โดยการจัดบริการแบบไม่มีพักเที่ยง เพื่อให้บริการประชาชนอย่างต่อเนื่อง และลดปัญหาการแออัดจากการรอคิวรับบริการ ภายในห้องทะเบียนจะมีการกำหนดจุดบริการอย่างชัดเจน มีจุดรับบัตรคิวโดยกำนันผู้ใหญ่บ้าน เข้าเวรประจำจุดบริการห้องทะเบียนทุกวันวันละ 1 คน จุดรับบริการงานทะเบียนมีป้ายแสดงที่ช่องบริการทุกช่อง มีป้ายประชาสัมพันธ์ขั้นตอนการให้บริการในแต่ละประเภท มีจุดอำนวยความสะดวกสำหรับถ่ายบัตรประจำตัวประชาชน เช่น เสื้อสูท อุปกรณ์ความเรียบร้อยก่อนถ่ายบัตร มีช่องสำหรับการให้บริการและจุดพักคอยสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ และภิกษุสงฆ์ สตรีมีครรภ์ ประชาชนทั่วไปมีที่นั่งรองรับบริการที่สะดวกสบาย มีจุดบริการน้ำดื่ม มุมกาแฟ และมุมหนังสือพิมพ์สำหรับประชาชนที่มารอรับบริการ และยังมีจุดชาร์จโทรศัพท์ บริการ Wi-Fi ฟรี และมุมบริการตัวเอง ที่ประชาชนสามารถสืบค้นข้อมูลและกรอกเอกสารได้ด้วยตนเอง เมื่อรับบริการเรียบร้อยแล้ว จะมีจุดให้ประชาชนลงคะแนนพึงพอใจในการบริการด้วย นอกจากนั้นยังมีหน่วยบริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนเคลื่อนที่ หรือ Mobile Unit สำหรับผู้ป่วยติดเตียง คนชรา และผู้พิการที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ นอกจากนั้นยังเปิดให้บริการนอกเวลาราชการ และวันหยุดยาวเทศกาลสำคัญ เช่น เทศกาลปีใหม่ เทศกาลสงกรานต์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ไม่สามารถมาในเวลาราชการปกติ ศูนย์ราชการสะดวกอำเภอมัญจาคีรี นำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อยกระดับการบริการให้ตอบโจทย์ยุคดิจิทัล มีระบบการตรวจสอบงานผ่านบริการออนไลน์ได้แก่ คิวออนไลน์ เพื่อใช้จองคิวล่วงหน้า ไทยดี ใช้ยืนยันตัวตนและ DOPA Citizen Service ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันให้บริการออนไลน์แบบครอบคลุมทุกเนื้อหาของกรมการปกครอง และพัฒนา AI Chatbot น้องมัญจา เป็น AI อัจฉริยะที่ช่วยให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูล ติดตามสถานะคำร้อง และรับคำแนะนำเกี่ยวกับการบริการด้านต่างๆ ที่ทำการปกครองอำเภอมัญจาคีรีได้อย่างสะดวกตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เน้นการให้บริการแบบ One Stop Service ที่รวมงานบริการจากหลายหน่วยงานไว้ในจุดเดียว ทำให้ประชาชนสามารถติดต่อหลายเรื่องได้โดยไม่ต้องเดินทางไปหลายที่ บุคลากรของที่ทำการปกครองอำเภอมัญจาคีรี ผ่านการฝึกอบรมด้านการให้บริการอย่างมืออาชีพ มีความรู้ความเชี่ยวชาญในงานที่รับผิดชอบ และมีจิตบริการ พร้อมให้คำแนะนำและช่วยเหลือประชาชนด้วยความเต็มใจ เจ้าหน้าที่ทุกคนยึดหลักยิ้มแย้ม แจ่มใส ใส่ใจบริการ ทำงานด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ไม่เลือกปฏิบัติ มีการหมุนเวียนกำลังพลเพื่อให้สามารถใช้บริการได้ตลอดเวลาที่ทำการโดยไม่มีการพักเที่ยง และมีการมอบรางวัลสำหรับบุคลากรที่ได้รับคะแนนความพึงพอใจสูงสุด จากประชาชนที่เข้ารับการบริการอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงาน จากการปฏิบัติหน้าที่อย่างดีทำให้ที่ทำการปกครองอำเภอมัญจาคีรีได้รับรางวัล หน่วยงานต้นแบบด้านคุณธรรมและความโปร่งใส ระดับดีเยี่ยม ในการดำเนินงานของภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 จากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช. ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอมัญจาคีรี ให้บริการประชาชนแบบ One Stop Service โดยประชาชนสามารถเข้าร้องเรียนร้องทุกข์ด้วยตัวเอง หรือผ่านช่องทางออนไลน์ โดปาเฮล และสายด่วน 1567 กลุ่มการบริหารงานปกครอง รับผิดชอบเกี่ยวกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน และให้บริการประชาชนในด้านงานอนุญาตทางปกครอง เช่น งานอนุญาตขอใช้เสียง งานอนุญาตโรงแรม งานอนุญาตอาวุธปืน เป็นต้น ซึ่งประชาชนสามารถเข้ารับบริการงานอนุญาตทางปกครองได้ในเวลาทำการโดยไม่มีการหยุดพักเที่ยง ฝ่ายความมั่นคงของที่ทำการปกครองอำเภอมัญจาคีรี มีความรับผิดชอบของงานหลายด้านที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ โดยมีด้านที่สำคัญและดำเนินการอย่างต่อเนื่องดังนี้ 1. การรักษาความสงบเรียบร้อย เช่น การป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม 2. การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เช่น การปราบปรามยาเสพติด การตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม หรือ CI 3. งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เช่น การเตรียมความพร้อมกับรับมือสถานการณ์สาธารณภัยต่างๆ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติและการฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัย 4. การบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว เช่น การตรวจสอบและควบคุมแรงงานต่างด้าว 5. งานอาสาสมัครและมวลชน เช่น งานบริหารการจัดการชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ.
ที่ทำการปกครองอำเภอมัญจาคีรีได้ตั้งปณิธานในการให้บริการประชาชนด้วยหัวใจ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในการให้บริการประชาชน เป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย นำมาซึ่งการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ความประทับใจ ความสุข และรอยยิ้มแก่พี่น้องประชาชนผู้มารับบริการณที่ทำการปกครองอำเภอมัญจาคีรีของเราครับ